EP1090 ศาลพิพากษาว่า ตำรวจบอกให้จำเลยไปสถานีตำรวจโดยลำพัง เพราะรู้จักจำเลยดี ยังไม่ถูกจับและควบคุม ยังไม่มีการหลบหนีตามประมวลกฎหมายยามาตรา 190 คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 1761/2522 อัยการชัยภูมิ โจทก์นายจอจาน จำเลย ศาลชั้นต้นพิพากษาจำคุกจำเลย 6 เดือนตามประมวลกฎหมายยามาตรา 190 รวมโทษที่รอไว้อีก 4 เดือนเป็น 10 เดือน ศาลอุทธรณ์พิพากษาแก้ให้ยกฟ้องโจทก์ฎีกา ศาลฎีกาวินิจฉัยข้อกฎหมายว่า คดีมีปัญหาต้องวินิจฉัยว่าจำเลยกระทำความผิดฐาน หลบหนีไประหว่างที่คุมขังที่ถูกคุมขังตามอำนาจของเจ้าพนักงาน ผู้มีอำนาจสืบสวนคดีอาญาหรือไม่ ข้อเท็จจริงได้ความตามที่โจทก์จำเลยนำสืบรับกันว่า วันเกิดเหตุ จำเลย นำคนงานไปรื้อเรือนนายอ่อน และขนไม้ที่รื้อขึ้นรถบรรทุก มีพันตำรวจตรีสันติศรีสง่า กับพวกเดินทางไปถึงได้สอบถามจำเลย และบอกให้จำเลยไปสถานีตำรวจ โจทก์อ้างว่า จำเลยถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมแล้ว แต่พันตำรวจตรีสันติศรีสง่าพยานโจทก์เบิกความว่าการที่ปล่อยให้จำเลยไปสถานีตำรวจโดยลำพังเพราะรู้จักจำเลย เพื่อให้เกียรติจำเลย และสิบตำรวจเอกสวัสดิ์งามประเสริฐ ขณะเกิดเหตุยศสิบตำรวจโท พยานโจทก์เบิกความว่าที่ตำรวจไม่ทำการจับกุมจำเลยทันทีก็เพื่อให้เกียรติเห็นว่า จำเลยเป็นพ่อค้าถ้าหากจะใช้กำลังจับกุมทันทีก็ทำได้ แสดงว่าขณะเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ได้จับกุมจำเลย รูปเรื่องน่าเชื่อตามที่จำเลยนำสืบว่า พันตำรวจตรีสันติศรีสง่าบอกให้จำเลยไปตกลงกันที่สถานีตำรวจ จำเลยยังไม่ได้ถูกควบคุมตัว หรือควบคุมตามกฎหมาย พยานโจทก์ไม่มั่นคง คดีฟังไม่ได้ว่า จำเลยกระทำความผิดฐานหลบหนีไประหว่างที่ถูกคุมขังตามอำนาจ ของเจ้าหน้าที่ตำรวจผู้มีอำนาจสืบสวนคดีอาญา พิพากษายืน กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 190 ผู้ใดหลบหนีไประหว่างที่ถูกคุมขังตามอำนาจของศาล ของพนักงานอัยการของพนักงานสอบสวน หรือของเจ้าพนักงานผู้มีอำนาจสืบสวนคดีอาญา ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน3ปี หรือปรับไม่เกิน 60,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ มาตรา 190 วรรค 2 ถ้าความผิดดังกล่าวในวรรคแรกได้กระทำโดยแหกที่คุมขัง โดยใช้กำลังประทุษร้ายหรือโดยขู่เข็ญว่าจะใช้กำลังประทุษร้าย หรือโดยร่วมกระทำความผิดด้วยกันตั้งแต่3คนขึ้นไป ผู้กระทำต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน5ปีหรือปรับไม่เกิน 100,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับมาตรา 190 วรรค 3 ถ้าความผิดตามมาตรานี้ ได้กระทำโดยมีหรือใช้อาวุธปืนหรือวัตถุระเบิด ผู้กระทำต้องระวังโทษหนักกว่าโทษที่กฎหมายบัญญัติไว้ ใน2วรรคก่อน กึ่งหนึ่ง ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 83 ในการจับนั้น เจ้าพนักงานหรือราษฎรซึ่งทำการจับต้องแจ้งแก่ผู้ที่จะถูกจับนั้นว่าเขาต้องถูกจับ แล้วสั่งให้ผู้ถูกจับไปยังที่ทำการของพนักงานสอบสวนแห่งท้องที่ ที่ถูกจับพร้อมด้วยผู้จับเว้นแต่สามารถ นำไปที่ทำการของพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบได้ในขณะนั้น ให้นำไปที่ทำการของพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบดังกล่าว แต่ถ้าจำเป็นก็ให้จับตัวไป มาตรา 83 วรรค 2 ในกรณีที่ เจ้าพนักงานเป็นผู้จับ ต้องแจ้งข้อกล่าวหาให้ผู้ถูกจับทราบ หากมี หมายจับให้แสดงต่อผู้ถูกจับพร้อมทั้งแจ้งด้วยว่า ผู้ถูกจับมีสิทธิ์ที่จะไม่ให้การหรือให้การก็ได้ และถ้อยคำของผู้ถูกจับนั้นอาจใช้เป็นพยานหลักฐานในการพิจารณาคดีได้ และผู้ถูกจับมีสิทธิ์ที่จะพบ และปรึกษาทนายความหรือผู้ซึ่งจะเป็นทนายความ ถ้าผู้ถูกจับประสงค์จะแจ้งให้ญาติหรือผู้ซึ่งตนไว้วางใจทราบถึงการจับกุม ที่สามารถดำเนินการได้โดยสะดวก และไม่เป็นการขัดขวางการจับหรือการควบคุมผู้ถูกจับหรือทำให้ เกิดความไม่ปลอดภัยแก่บุคคลหนึ่งบุคคลใด ก็ให้เจ้าพนักงานอนุญาตให้ผู้ถูกจับดำเนินการได้ตามสมควรแก่กรณีในการนี้ ให้เจ้าพนักงานผู้จับนั้นบันทึกการจับดังกล่าวไว้ด้วย มาตรา 83 วรรค 3 ถ้าบุคคลซึ่งจะถูกจับขัดขวางหรือจะขัดขวางการจับหรือหลบหนี หรือพยายามจะหลบหนี ผู้ทำการจับมีอำนาจใช้วิธีหรือการป้องกันทั้งหลายเท่าที่เหมาะสมแก่พฤติการแห่งเรื่องในการจับนั้น